ที่ช้างเชือกไหนก็จะกินหมดนะ มีทั้งหญ้าแบบนี้นะครับ แล้วก็หญ้าแบบ นี้นะครับผมนี่ฮะ ดีกว่าหญ้าเนเปียเยอะเลยนะครับ เป็นหญ้าที่ เส้นเล็กๆนะ ช้างจะชอบเนเปียจะก้านใหญ่ เพราะว่าจะ ต้องเคี้ยวแรง อันนี้แบบไม่ต้องเคี้ยวแรงนะ แป้นจ๋า bye bye ลูก bye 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 แป้น bye bye นะ bye bye โอเคครับ สวัสดีครับ เจอกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็ได้มาอยู่ในป่ากับน้องคูณทรัพย์นะครับ หรือน้องแป้นของเรานะครับ ผมนั่นไงครับ ผมก็กำลังกินดีอยู่เลยนะครับ ผมต้องบอกเลยวันนี้เรามา เจอหญ้าแหล่งหญ้าที่เยอะมากนะครับ บอกเลยว่าน้องคงจะอิ่มนะครับในวันนี้นะครับ ผม ก็เห็นได้ว่าไม่มีร่องรอยช้างเชือกไหนเข้ามาผูกตรงนี้เลยนะครับอันนี้จะเป็นช้างที่เราเพิ่งมาผูกแล้วก็ดูครับร่องรอยการกินนะครับ นี่ฮะเยอะมากเลยนะครับ เยอะมากนะครับ วันนี้เรามาเจอแหล่งหญ้าที่ อุดมสมบูรณ์นะครับหญ้าเยอะจริง ๆนะครับ เห็นไหมฮะ นู่นเลยนะครับ ผม เป็นหญ้าที่ช้างชอบนะครับ ผม กินแล้วบอกเลยอย่างนี้นะครับ ผมเยอะมากนะครับ ผม เนี้ยเส้นเล็กๆเนี้ยนะเคี้ยวง่ายด้วยนะครับ ผม ไม่แข็งนะครับ ผมคุณทรัพย์เราคงชอบแล้วก็คงจะ มีความสุขในวันนี้ในการกินนะครับ ผมเราก็เลือกแหล่งหญ้าที่มีหญ้าเยอะๆนะครับ ในวันนี้นะครับ ก็อยู่ที่น้องว่าน้องจะกินได้เยอะขนาดไหนนะครับ ผมเราก็ได้มาผูก หญ้าตรงบนดอยนะครับ ผมเข้าป่าดอยนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในป่าอยู่นะครับ โอเค เรามาดูกันแหล่งหญ้าที่เราเลือกให้น้องวันนี้ว่าเป็นไงบ้างนะครับ ว่า จะ อุดมสมบูรณ์ขนาดไหนกันนะครับ ผมโอเค ไปดูกันเลยนะครับ ผม นี่ฮะต้องบอกเลยว่านู่นนะครับสุดเลยฝั่งนู้นเลยนะครับ เห็นไหมครับหญ้านะครับ เราก็จะผูกตรงนี้ไปก่อนนะฮะแต่เราก็ขยับไปเรื่อยๆนะครับ ผมวันพรุ่งนี้อาจจะไป ฝั่งนู้นนะครับ เห็นไหมฮะ ก็อยู่ที่ตัวน้องว่าจะกินได้เยอะขนาดไหนนะครับ ผม แป้นจ๋า แป้น แป้นจ๋าว่าไงลูก อร่อยไหมลูก อร่อยไหม อร่อยไหมแป้น แป้นจ๋า อร่อยไหม อร่อยไหมลูก อร่อยไหมคนสวย ว้าว ดูดิครับผมอ่ะวันนี้เราก็ให้มากินหญ้า ตรงนี้นะเห็นไหมครับ เยอะมากนะครับ ผมนู่นเลยนะครับ แต่น้องดูที่น้องว่าน้องจะกินได้เยอะขนาดไหนนะครับ ผม เราก็พยายาม หาแหล่งหญ้านะครับ ที่น้องจะ ให้น้องได้กินนะครับ ผม ได้กินเยอะๆนะครับ จะได้อิ่มนะครับ ผม แป้นจ๋า แป้น แป้นคนสวย กินเยอะๆนะลูกนะ ดูดิครับ แหล่งหญ้าทั้งนั้นเลยนะครับ ผม ดูดิดูการกินของน้อง นี่ กินให้อร่อยนะลูก นะกินให้อร่อยนะ พ่อจะกลับแล้วนะ แป้น ดูไปเรื่อยๆครับดูนะครับ โอ้โห หญ้าก็เยอะอยู่นะ กินไม่ทันจะหมดก็ไป เหยียบย่ำไปกินอีกที่หนึ่ง เลี้ยงยากมากจริงๆเลยนะครับ คุณทรัพย์เราเนี่ย ดูดิครับ ไปดูข้างบนหน่อยนะครับ นะดูดิครับน้องไปเรื่อยๆคุณทรัพย์ กินอะไรลูกฮะ กินอะไรคนสวย อร่อยไหม อร่อยไหมจ๊ะ อร่อยมากเลยใช่ไหมลูก นี่นะครับโอ้โหแรงหญ้าเยอะจริงๆด้วยดูดิ บนนี่ไง อ๋อเขาคงจะเลือกกินข้างบนนี่นะครับผม ดูดิครับ วันนี้คงอิ่มน่าดูนะครับน้องคงอิ่มนะครับผมเราก็มาปล่อยน้องในป่านะครับไปหากินในป่านะครับผม วันนี้ก็ต้องบอกว่าก็ ระยะทางในการเดินประมาณ20 นาทีนะครับผมนะก็เหมือนการออกกำลังกายนั่นแหละครับผมแล้วก็มาถึงที่เป้าหมายเราก็ มาผูกน้องแล้วก็น้องก็กินเลยนะครับผมนี่ฮะ โอ้โหครับ ไปเรื่อยๆนะครับ นี่ฮะดูนะครับฝั่งนี้ก็มีนะครับ น้องไปถึงหมดเลยนะครับผม บอกว่าเป็นหญ้าที่น้อง ได้กินแน่นอนนะครับ ก็ไปเรื่อยๆจริงๆดูดิ โอ้จะไปไหนนั่นน่ะ เนี่ยหญ้าตรงนี้ก็มีนะ ช้างอะไร กินหญ้า เหยียบหญ้าหมดเลยเลือกกินจริงๆเลยนะครับ ถ้าเป็นช้างนี่กินดีนะอ้วนไปแล้วเนี่ย ก็มาผูกในป่าบ่อยมากเลยแต่เรื่องการกินนี่แบบน้องกินเยอะนะแต่ ท้องไม่เต็มนะครับ อันนี้ต้องแปลกมากเลย ดูดิครับหญ้านะครับนี่นะครับ ถ้าใครได้เห็นหญ้าแบบนี้นะต้องบอกว่า สุดๆไปเลยนะครับผมนี่ครับมีทั้ง ไม้ไร่มีทั้งหญ้าเนเปียหญ้า หลากหลายชนิดมาก แต่น้อง เดินไปเรื่อยๆ ไปกินตรงไหนไม่รู้นะครับดูดิครับ เอาใจยากจริงๆเลยคุณทรัพย์จ๋า แป้น แป้นจ๋า อร่อยไหม อร่อยไหมลูกอร่อยไหมลูก อร่อยมากเลย อร่อยสุดๆเลย อร่อยใช่ไหมลูกหืม ดูครับกินเอาเลยนะครับกินใหญ่เลย วันนี้ท้องไม่เต็มไม่รู้นะ เราก็เลือกที่และสถานที่ที่ดีๆแล้วนะครับ ก็อยู่ที่น้องว่าจะกินได้เยอะขนาดไหน ว้าวโอ้โหนะครับ โอ้โหตรงนี้ก็ นี่ฮะเยอะมากเลยนะครับ ดูนะฮะ อร่อยไหม โอ้อร่อยไหมลูกอร่อยไหมคุณทรัพย์ โอ้ดูดิครับ นะคุยกับพ่อแป๊บหนึ่งนะลูกนะ เดี๋ยวค่อยกินนะ เดี๋ยวก็ปล่อยให้กินเต็มที่เลยนะแป้นนะ นะแป้นจ๋า โอ้ต้องพูดจ้าจ๋าด้วยนะครับ <laughs> ดูดิ วันนี้ก็บอกเลยว่า เหมือนแปลงหญ้าไปเลยนะแต่ไม่ใช่แปลงหญ้าเป็นป่านะครับ บนดอยนะครับเราไปบนดอยกัน จะเห็นได้ว่ามีแต่ต้นไม้นะครับ นี่ฮะ ดูน้องดิครับ อยู่ที่น้องว่าจะกินเยอะขนาดไหน นะจะเลือกกินหรือเปล่าไม่รู้นะครับเลี้ยงยากจริงๆเลยคุณทรัพย์เรา นี่นะครับ ดูนะครับแปลงหญ้าอ๋อหญ้านะครับ บนภูเขานี้นะครับบอกเลยว่าเยอะมากจริงๆนะครับ อยู่ที่น้องว่าจะกิน ได้เยอะขนาดไหนดูดิครับ ไม่เคยอยู่กับที่เลยนะครับกินแบบอยู่ที่ที่กิน จับนิดๆหน่อยๆกลับไปทางนู้นทางนี้ แป้นจ๋า แป้น หญ้าตรงนี้ก็มีนะเนี่ยตรงนี้มีอยู่นะ จะไปไหนนั่นน่ะฮะ ดูดิ เป็นหญ้าใหม่นะครับไม่ได้เปื้อนอึอะไรเลยนะครับออกในธรรมชาตินะครับดูครับ นี่ฮะ โอ้โหแต่น้องดูน้องกินดิ มันหมดกำลังใจเลยนะอย่างเงี้ยฮะแป้น แป้นจ๋า แป้น กินเยอะๆนะ ใจยัง กินให้เยอะๆนะลูก ดูดิไม่ตอบแล้ว นะเลือกกินดูครับ ดูน้องจะกินอะไรเนี่ยดูดิครับ ที่เหยียบไปเนี่ยก็คือหญ้าหมดเลยนะครับผมนี่นะครับ ก็ต้องบอกว่าน้องเป็นช้างที่ เลี้ยงยากจริงๆนะครับผมก็ไม่รู้จะเลี้ยงยังไงแล้วนะครับ เลี้ยงยากจริงๆเลยนะครับผม นี่ฮะ เราก็มา ให้น้องมามีความสุขบ้างนะครับให้มากินหญ้าในป่าบ้าง อยู่ที่ปางทุกวันนะครับ ก็ กลางวันก็เข้าป่า บางวันก็ไม่ได้เข้าป่านะครับผม นี่นะครับตอนนี้เรามาอยู่กับน้องคุณทรัพย์นะ แป้นจ๋าอร่อยไหมลูก อร่อยไหม อร่อยไหม อร่อยมากเลยเหรอ อย่าเลือกนะพ่อสาเลือกให้กินหญ้าดีๆนะลูกนะ นะแป้นนะ กินให้หมดนะลูก นะเข้าใจยัง นะพ่อจะกลับแล้วนะบ๊ายบาย บ๊ายบายลูกบ๊ายบาย <laughs> บายบายนะ บายบายนะ โอเคนะครับ เราก็บายบายน้องแล้วกันนะ เราก็กลับดีกว่า เขาปล่อยให้น้องกินตามธรรมชาติของน้องดีกว่าครับผม เราก็มาส่งน้องให้ได้กินหญ้าที่เยอะๆแล้วกันนะครับผม ก็ต่อไปก็อยู่ที่น้องละ น้องจะกินหรือไม่กินนะครับผม แต่ผมดูแล้วเป็นหญ้าที่ช้างเชือกไหนก็จะกินหมดนะ มีทั้งหญ้าแบบนี้นะครับ แล้วก็หญ้าแบบนี้นะครับผม เนี่ยฮะ ดีกว่าหญ้าเนเปียเยอะเลยนะครับ เป็นหญ้าที่เส้นเล็กๆนะ ช้างจะชอบ เนเปียจะก้านใหญ่ เพราะว่าจะต้องเคี้ยวแรง อันนี้แบบไม่ต้องเคี้ยวแรงนะ แป้นจ๋า บายบายลูก บายบาย บายบาย บายบายแป้น บายบายนะ บายบาย บายบายคูณทรัพย์ บายบาย <laughs> โอเคนะครับ เราก็ปล่อยน้องแล้วกันนะ เราก็กลับบ้านแล้วกัน อันนี้เราต้องบอกว่าเราก็ผูกโซ่นะ แต่เป็นโซ่ที่ยาวมาก 15 เมตร อะไร 20 เมตรได้นะครับผม เราก็เดินทางกันกลับนะครับ นี่เห็นไหม ก็เดี๋ยวตอนเย็นก็มารับอีกทีนะครับผม เป็นการเลี้ยงดูแลช้างในป่านะ คือหาแหล่งหญ้าให้เขานะครับ ที่ทำไปก็อยากให้ช้างได้กินหญ้า อยากให้เขาอ้วนนั่นแหละครับผม ไม่มีเหตุผลอะไรนะครับ เหตุผลคืออยากให้ช้างอ้วนนะครับ ให้เขาได้กินตลอดนะครับ พอเขาอยู่ในป่านี่เขาจะได้กินเรื่อยๆนะครับ เนี่ยฮะ เขาจะได้กินเรื่อยๆ แล้วก็หญ้าที่หลากหลายด้วยนะครับ ก็อยากให้น้องได้อ้วนนะครับผม แต่น้องคงเป็นช้างที่เลือกกินหน่อยนะครับ เราก็ต้องเข้าใจตรงนี้นะครับผม ว่าน้องเลือกกินหน่อยนะครับ เราพยายามหาให้เขาได้กินอย่างดีนะครับ เท่าที่จะหาได้นะครับผม ตัดหญ้านะครับ เราก็ตัดนะครับ มากินหญ้าในป่าเราก็มานะครับผม โอเคนะครับ อย่างนี้นะครับ เราก็ดูแลน้องให้ดีแล้วนะครับผม อย่างดีนะครับ โอ้โหนะครับ นี่เส้นทางที่เราเดินนะ โอ้ ไม่มีเลยนะครับผมนะ เราไม่มีเส้นทางเดิน จะเห็นได้ว่ามีแต่หญ้า หญ้านะครับผม โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็มารับน้องอีกทีหนึ่งตอนเย็นๆนะครับผม วันนี้มาปล่อยน้องมาอยู่ในป่าละ ไม่เห็นตัวน้องเลยนะครับ อยู่ด้านบนนู้นนะครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ กดกระดิ่งนะครับผม กดแชร์กันด้วยนะครับ จะได้คลิปใหม่ๆจากคูณทรัพย์เรานะครับ คุณออสเราก็ยังไม่หายตกมันดีๆนะครับผม ก็ดูคูณทรัพย์ไปก่อนนะกันนะครับผม วันนี้ก็มาอยู่ในป่านะครับ ก็จะเข้าป่าบ่อยๆมากเลยนะครับ ช่วงนี้ เพราะว่าเราก็มีเวลาเลี้ยงนะครับผม นะครับ มีเวลาเลี้ยง เราก็มาเลี้ยงในป่า น้องจะได้กินเยอะกว่านี้นะครับ กว่าที่ปางนะครับผม น้องจะได้ไม่อยู่เฉยๆนะครับ คือได้กินตลอดนะครับผม โอเคนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดซับสไครบ์กันด้วยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ